ซีนเนี้ยเป็นซีนสำคัญของบิลกินเพราะว่ามันพังทลายมากโอเอ๋วไม่เดินข้างเขาแล้ว เขาเสียขิมที่เขามองเป็นไอดอลคนที่เขามองว่าเขาจะยึดถือวิถีชีวิตแบบเนี้ย ทั้งโกรธทั้งหงุดหงิดทั้งเสียใจ
ตอนแรกเราคิดว่ามันไม่มีใครแล้วทิ้งเราไปหมดเลยพอมาปุ๊บมาเจอว่าจริงๆแล้วอ่ะยังมีอีกคนนึงที่แบบมันก็ยังเป็นห่วงเรา ก็เลยแบบเหมือนกับว่าเบรกร้องไห้ออกมาแบบห้ามไม่อยู่
จริงๆซีนนี้มันเป็นซีน reshoot ซึ่งมันเริ่มต้นจากว่าตอนแรกอะเราไปถ่ายในห้องที่มันแบบค่อนข้างทึบเหมือน location มันไม่ได้ทำให้บิวอารมณ์ช่วยหรืออะไรเงี้ยฮะมันทำให้คนดูรู้สึกอึดอัดพี่ยงกับบอสก็เลยแนะนำว่าให้ reshoot เปลี่ยนเปลี่ยน location ไปเลยอะไรเงี้ย
กูไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ด้วยกูไม่ชอบอ่ะ ทุกคนเขาก็มีเส้นทางชีวิตของตัวเองนะเว้ย
ในในอันแรกมันเป็นเหมือนกับว่าความรู้สึกว่าเวลาเราพัง มากๆแล้วอะเต๋อยากได้ใครสักคนก็เลยไปหาโอเอ๋วคือเหมือนแม้จะโกรธกันอยู่เต๋ก็พังจากขิมแล้วรู้สึกเสียใจมากๆซะจนยอมลดอีโก้ตัวเองลงแล้วก็ไปหาโอเอ๋วเพื่อจะไปร้องไห้กับโอเอ๋วว่าเอ้ยเรารู้สึกเสียใจมากเราอยากมาเจอเธอการการยอมลดอีโก้ตัวเองเพื่อไปหาอีกคนนึงมันก็ทำให้เต๋ดูเป็นคนแบบ เอาแต่ได้อยู่ประมาณนึงไหนๆก็เปลี่ยน location แล้วเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเนื้อเรื่องด้วยเลยถ้าเปลี่ยนเป็นให้โอเอ๋วมาหาแทนล่ะ มันก็จะได้อีกมุมนึงเลยนะคือเต๋ก็ยังโกรธโอเอ๋วเหมือนเดิมแหละก็คือไม่ไปหาแต่พอมาเจอว่าโอเอ๋วอ่ะก็เป็นห่วงตัวเองที่ตัวเองหายไป แล้วพอเจอหน้ากันอีโก้มันเลยพังทลายความรู้สึกหงุดหงิดทั้งหมดความรู้สึกอะไรทั้งเขาอยู่ตรงนี้ไงเขายังเป็นห่วงมึงอยู่เลยหรืออะไร feeling ประมาณเนี้ยก็เลยได้อีกมุมนึงแล้วเรารู้สึกว่าเข้าใจง่ายกว่าแล้วมันก็เข้ากับ location อะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าดีเหมือนกันอะไรเงี้ย